วิธีการคิดคำนวณเงินบำนาญฉลาภาพเพิ่มสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง y o ยูทูปเ a จอ c h a n n e l ช่องที่สื่อสา,สารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาทำความเข้าใจเปอร์เซ็นต์เพิ่มเงินบำนาญชลาภาพประันสังคม1.5%คิดอย่างไร ผู้ประกันตนมาตาา39และผู้ประกันตนมาตาา33คิดจำนวนเปอร์เซ็นต์เท่ากันเมื่อพูดถึงเรื่องนี้จำนวนกลุ่มผู้ประกันตนที่ให้ความสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินฉลาภาพเฉพาะเงินกรณีบำนาญรายเดือนตลอดชีวิตหลายคนสงสัยหลายคนไม่ทราบและหลายคน ไม่รู้มาทำความเข้าใจให้หายสงสัยกันนะครับซึ่งสำหรับวิธีการคิดเงินบำนาญฉลภาภรายเดือนเพิ่มขึ้นทุกปีหรือเพิ่มขึ้นทุก12งวดหรือ12เดือนเมื่อผู้ประกันตนมาตรา39มาตรา33ส่งเงินครบตามกฎหมาย ซึ่งตามกฎหมายนี้เริ่มกำหนดขึ้นเมื่อมีการแบ่งแยกตระก้าสัดส่วนเงินชราภาพจากเงินสมทบ5%แบ่งแยกเป็นเงินชราภาพตระก้านี้เป็น3%ซึ่งจำนวนเปอร์เซ็นต์เงินบำนาญชราภาพนี้ต้องพูดว่าต้องทำความเข้าใจ เริ่มคิดตั้งแต่ปีพศ2556เป็นต้นไปทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะว่ากฎหมายเรื่องของเงินกรณีชราภาพเก็บแยกเงินกรณีชราภาพเริ่มต้นเก็บงวดแรกเก็บงวดที่1เมื่อเดือนธันวาคมปีพศ2541ตามกฎหมายเป็นต้นมาหากนับ รวมกันแล้วจำนวนงวดเงินสมทบเมื่อส่งตลอดเมื่อส่งต่อเนื่องก็จะครบเดือนธันวาคมปีพศ2556ครบ180งวดนั่นเองซึ่งตามกฎหมายการรับเงินบำนาญชราภาพจะต้องส่งเงินเกิน180เดือนหรือเกิน180มงวดขึ้นไปจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเมื่อส่งครบเกิน เลย180งวดหากส่งครบ1ปีหรือส่งครบ12งวดที่เกินเลย180งวดตามกฎหมายประกันสังคมจะคิดจำนวนเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มให้1.5%ของจำนวนงวดที่ส่งเกินเลยครบ12เดือน12งวดนั่นเองไม่ใช่ว่าเริ่มนับเมื่อปีพศ2556 จะได้แค่1.5เปอร์เซ็นต์กันนะครับเพราะว่าตามกฎหมายเมื่อส่งเงินสมทบครบ180งวดสูตรการคิดบำนาญเงินชราภาพของสำนักงานประกันสังคมจะคิดจำนวนเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่20%เมื่อส่งครบ1 0ส่งครบ180งวดเมื่อนำมาคูณกับจำนวนเงินเดือนเฉ,นเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย หรือ5ปีย้อนหลังต้องนำจนต้องนำจำนวนเปอร์เซ็นต์ยีนี้มาคูณน,นะครับก่อนที่จะมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้กนตัญญูสิ้นสุดลงซึ่งหมายความว่ามีต้นทุนในการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพต้นทุนจะอยู่ที่20%อยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าเมื่อส่งเงินสมทบครบ เกินเลย12งวดจะบวกเพิ่มจํานวน1.5%ของการส่งเงินสมทบครบที่เกินเลย12งวดเช่นส่งเงินสมทบเพิ่มเกินเลยมา60งวดหรือ5ปีก็จะมีจํานวนเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มเท่ากับ7.5%บวกรวมกับต้นทุนเดิมที่มีอยู่แล้ว20%ก็จะได้เท่ากับ27 5%เป็นต้นและเมื่อหากส่งเงินเกินเลยนะครับ180งวดเกินเลย120งวดหรือ10ปีก็จะมีจํานวนเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่ม1.5%บวกจํานวนเปอร์เซ็นต์เริ่มต้น20%ก็จะเท่ากับ35%นั่นเองก็จะบวกเพิ่มมาอีก15%เป็นต้นหากส่งเงิน เกินเลยครบนะครับจำนวน180เดือนเมื่อนับรวมกัน1.5นะครับเมื่อนับรวมกัน12หงวดจะบวก1.5%เพิ่มของทุกๆปีทุกๆ12เดือนแต่ถ้าหากส่งเงินสมทบขาดเป็นเศษไม่ถึง12งวดก่อนที่จะมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ความเป็นผู้กันตนสิ้นสุดลง เศษตรงนี้จะไม่นับนะครับจะปะัดตกจะไม่นับนะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้กันตนมาตา3า39และผู้กันตนมาตาา33จํานวนงวดเงินสมทบเมื่อส่งครบเกินเลย180เดือนจะคิด1.5เหมือนกันหมดเท่ากันหมดนะครับมาทําความเข้าใจเพิ่มเติมหากท่าน กด subscribe กดติดตามช่อง y o u t u ูทู e r t c h a n n e l เรื่องนี้คลิปเหล่านี้จะมีให้ท่านติดตามรับชม5,000กว่าคลิปอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ท่านจะได้รับชมคลิปของช่อง y o u t ยูทู Art c h a n n e l ทั้งหมดเลยติดตามด้วยครับสวัสดีครับ